ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อเฉินเซี่ยงได้รับข้อความของราชันสวรรค์เขาก็บอกกับหลิวเมิ่งเอ๋อว่าจะเดินทางไปยังเมืองหลิงฟงโดยให้นางพักอาศัยอยู่ในเมืองหลวงต่อไป หลิวเมิ่งเอ๋อรับผิดชอบการจัดวางข่ายพลังเคลื่อนย้ายต่อไปโดยไม่ได้รู้ว่ากำลังมีตัวตนที่ทรงพลังต้องการยึดครองเมืองหลิงฟง ต่อให้นางรับรู้ปัญหาดังกล่าว แต่คาดว่านางอาจไม่ได้กังวลอย่างไรนัก เพราะปัจจุบันนางเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งของเฉินเซี่ยงเป็นอย่างยิ่ง แน่ละว่าเฉินเซี่ยงผู้นี้ไม่เพียงเอาชนะอาวุโสหลิงแห่งนิกายมหาปราชญ์เท่านั้นแต่ยังกำราบอสุรกายหยวนหลงนับร้อยให้กลายเป็นทาสรับใช้ ผ่านไปไม่นานเฉินเซี่ยงก็เดินทางมาถึงเมืองหลิงฟงณหอคอยพื้นที่ต้องห้ามยามนี้ราชันวันกำลังเฝ้ารอเฉินเซี่ยงอย่างใจจดจ่อ ราชันเฒ่าทำไมสีหน้าเจ้าบูดเบี้ยวเช่นนั้นเล่า เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เจ้านายผู้ที่กำลังจะมาที่นี่มีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากบอกตามตรงว่าข้าค่อนข้างกลัวมัน ราชันวันกล่าวข้าเกรงว่าตนเองจะไม่สามารถรับมือมันได้อีกอย่างมันอาจค้นพบว่าข้าไม่ใช่อาวุโสหลิงตัวจริง ราชันวันตระหนักดีว่าเมืองหลิงฟงมีความสำคัญต่อเฉินเซี่ยง ดังนั้นหากว่าตัวตนของมันถูกเปิดเผยก็จะกลายเป็นความสูญเสียอันใหญ่หลวงของเฉินเซี่ยง สรุปว่ามันยังมาไม่ถึงที่นี่หรอกหรือ ถ้าเช่นนั้นเจ้าจะกังวลไปทำไม เฉินเซี่ยงกล่าวอย่างผ่อนคลายเห็นได้ชัดว่าเขาไม่มีความหวั่นเกรงแม้แต่น้อย นิกายมหาปราชญ์เป็นขุมกำลังมหาอำนาจในอาณาเขตชั้นเซียนเจ้านายสมควรเห็นแล้วว่ากองกำลังที่พวกมันส่งมายังมหาดินแดนทั้งสิบอาจมีนับล้านคนราชันวันกล่าว คนที่นิกายมหาปราชญ์กำลังส่งตัวมามีความแข็งแกร่งอย่างไร มันสามารถเอาชนะตาเท่าหยวนได้หรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามต่อให้นิกายมหาปราชญ์เป็นขุมกำลังมหาอำนาจแต่พวกมันยังคงหวั่นเกรงเผ่าพันธุ์หยวนหลงไม่ใช่หรือ เฉินเซี่ยงคิดว่าเหตุการณ์ขับไล่อสุรกายหยวนหลงออกไปจากเมืองหลิงฟงย่อมทำให้ราชันวันในตัวตนอาวุโสหลิงมีความน่าเกรงขามมากขึ้น แน่นอนว่าการขับไล่อสุรกายหยวนหลงของราชันวันสร้างความประหลาดใจแก่สาวกนิกายมหาปราชญ์อีกทั้งยังได้รับความยกย่องนับถือมากยิ่งขึ้น เกี่ยวกับเมืองหลิงฟงแม้จะเป็นเมืองของอาวุโสหลิงกับมหาเทพสวรรค์หลิงฟงแต่การเคลื่อนไหวของอาวุโสหลิงย่อมอยู่ภายใต้การสอดส่องของนิกายมหาปราชญ์เป็นธรรมดา ด้วยเหตุนี้ราชันวันจึงไม่ได้รายงานเรื่องการรุกรานของอสุรกายหยวนให้นิกายมหาปราชญ์รับรู้แต่ด้วยการที่นิกายมหาปราชญ์จะส่งคนมาที่นี่ก็ยืนยันได้ว่าพวกมันมีการสอดส่องการเคลื่อนไหวของอาวุโสหลิงอยู่จริง แน่นอนว่าเฉินเซี่ยงก็เคยพิจารณาถึงเรื่องนี้แล้วดังนั้นเขาจึงไม่ได้แปลกใจแม้แต่น้อย คนที่นิกายส่งมาเป็นหนึ่งในห้าผู้พิทักษ์นิกายมหาปราชญ์ชายคนนี้ถือเป็นคนเก่าคนแก่และมีความแข็งแกร่งอันดับต้นๆของนิกายราชันวันกล่าวชายคนนี้ถูกขนานนามว่าผู้พิทักษ์หมื่นพิษแน่นอนว่ามันเชี่ยวชาญในการใช้สารพิษ ห้าผู้พิทักษ์นิกายมหาปราชญ์ พวกมันแข็งแกร่งอย่างไร แล้วประมุขนิกายเป็นหนึ่งในนั้นหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ห้าผู้พิทักษ์นิกายมหาปราชญ์เป็นดั่งอาวุโสที่ปรึกษาขณะที่ประมุขนิกายถือเป็นรุ่นเยาว์ของพวกมันห้าผู้พิทักษ์นิกายมหาปราชญ์จะเคลื่อนไหวเฉพาะเรื่องที่สำคัญจริงๆราชันวันกล่าว อืมมไม่นึกเลยว่าแผนการของข้าจะไปสะดุดตากลุ่มคนที่ทรงพลังเสียอย่างนั้น เฉินเซี่ยงพึมพำเจ้านายเหล่าผู้พิทักษ์มีความแข็งแกร่งเหนือกว่าข้ากระทั่งตาเท่าหยวนก็ไม่ง่ายจะรับมือราชันวันกล่าว ไม่ต้องกังวลข้าจะรอรับมือกับมันเองเฉินเซี่ยงพยักหน้า เจ้านายคิดว่าพวกมันยังไม่รู้ว่าข้าคืออาวุโสหลิงตัวปลอมการมาที่นี่อาจเป็นการแทรกแซงการปกครองเมืองหลิงฟงเท่านั้นราชันวันกล่าวไม่แน่ว่าพวกมันอาจกังวลว่าอสุรกายหยวนหลงจะรุกรานเมืองหลิงฟงอีกครั้งจึงเข้ามาที่นี่เพื่อเสริมกำลังก็เป็นได้ ราชันเท่าข้าคิดว่าพวกเราต้องกำจัดชายคนนี้เพื่อให้เจ้าปกครองเมืองหลิงฟงต่อไปได้อย่างสะดวกเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้ม ราชันวันถึงกับพูดไม่ออกมันต้องการให้เฉินเซี่ยงคลี่คลายปัญหาเกี่ยวกับการแทรกแซงแต่ปรากฏว่าเฉินเซี่ยงต้องการกำจัดผู้พิทักษ์นิกายมหาปราชญ์เสียอย่างนั้น เบื้องต้นข้าคิดว่าจะลงมือนอกเมืองหลิงฟง อืมมหากเจ้าบอกกับมันว่าค้นพบการปรากฏของกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตก็สมควรหลอกล่อให้มันไปตามสถานที่นั้นๆได้เฉินเซี่ยงกล่าวกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตสมควรล่อใจมันได้อย่างแน่นอนเชื่อว่าแผนนี้ไม่มีทางล้มเหลว แต่ข้าคิดว่ามันไม่ได้โง่งมจนไม่คิดระวังตัวราชันวันส่ายหัวเจ้านายมันจะไม่ยอมเชื่อคำพูดลอยๆของข้าเป็นแน่ เฉินเซี่ยงนำกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตออกมา จากนั้นจึงฉีดอำนาจพลังอันเป็นเอกลักษณ์เข้าสู่มุกดวงหนึ่ง เจ้านำมุกดวงนี้ให้กับมันหากมันถามว่าเจ้าได้รับมาจากไหนก็บอกไปว่าคนของเจ้าในอาณาจักรเทียนเหิงเป็นผู้ค้นพบเฉินเซี่ยงกล่าวอืมมบอกมันว่าคนของเจ้าค้นพบในขุนเขาฝูหลงทางทิศเหนือของเมืองหลวงอาณาจักรเทียนเหิงข้าจะกำจัดมันที่นั่น เห็นที่จะมีแต่วิธีนี้เท่านั้น ราชันวันพยักหน้าเข้าใจแล้วเจ้านาย หลังจากนั้นทั้งสองจึงได้หารือกันในรายละเอียดเพิ่มเติม ผ่านไปได้ประมาณชั่วยามเศษสาวกนิกายมหาปราชญ์ก็แจ้งกับราชันวันว่าผู้พิทักษ์หมื่นพิษกำลังจะมาถึงแล้ว เฉินเซี่ยงล่องหนด้วยแผ่นยันลอบเร้นและไปเฝ้าดูอยู่ที่ช่องทางนอกนภา ช่องทางนอกนภาปรากฏลำแสงเจิดจ้าครั้นจึงมีกลุ่มคนจำนวนมากปรากฏตัวผู้พิทักษ์หมื่นพิษเป็นชายชราผอมบางสวมชุดคลุมสีดำใบหน้าของมันเหี่ยวย่นและมีดวงตาโปนโตดูค่อนข้างน่ากลัว แม้รูปลักษณ์จะดูแก่ชราแต่ท่าทางของมันค่อนข้างกระฉับกระเฉง อธิบายได้ว่ามันค่อนข้างทรงพลัง หลังจากสาวกนิกายมหาปราชญ์พบเห็นผู้พิทักษ์หมื่นพิษทั้งหมดก็คุกเข่าลงทันที แม้กระทั่งราชันวันก็คุกเข่าลงเช่นเดียวกัน ผู้ ผู้พิทักษ์หมื่นพิษเดินออกจากลำแสงพร้อมกับผู้ติดตามของมันหนึ่งหมื่นคนจากนั้นมันก็ยืนเอามือไพล่หลังและกวาดสายตาจ้องมองไปยังคนอื่นๆที่กำลังคุกเข่า ลุกขึ้น ผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวเสียงของมันแหบห้าวฟังดูน่าเกรงขาม สาวกจำนวนมากประสานฝ่ามือก่อนจะยืนขึ้นระหว่างนั้นผู้พิทักษ์หมื่นพิษได้เดินตรงไปยังราชันวัน ราชันวันยังคงสงบนิ่งเพราะตามทรงจำของอาวุโสหลิงทั้งสองไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวมาก่อน อาวุโสหลิงเจ้าเป็นผู้ขับไล่อสุรกายหยวนหลงอย่างนั้นหรือ นอกจากนี้เจ้ายังขับถอนพิษให้สาวกได้อีกด้วย ผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวอืมมข้าไม่คิดว่าเจ้ามีความสามารถขนาดนั้นบอกข้ามาตามตรงว่าเจ้าได้รับเม็ดยาต้านพิษมาจากไหน ผู้พิทักษ์หมื่นพิษมีความเชี่ยวชาญสารพิษเป็นพิเศษจึงเป็นธรรมดาที่มันจะรู้ว่าพิษอสุรกายหยวนหลงร้ายแรงเพียงใด ราชันวันออกอาการประหม่าเล็กน้อยแต่แล้วมันก็กล่าวขึ้นว่าท่านผู้พิทักษ์ข้าได้รับเม็ดยาต้านพิษมาด้วยความบังเอิญตรงนี้ไม่สะดวกพูดคุยเชิญท่านไปพูดคุยกันยังสถานที่ของข้า กล่าวจบราชันวันก็โบกมือปลดปล่อยอุปกรณ์ห่อเหินครั้นจึงผายมือเชิญผู้พิทักษ์หมื่นพิษขึ้นไปยืนด้านบน หลังจากผู้พิทักษ์หมื่นพิษขึ้นไปยืนบนเรือเหาะราชันวันก็กระโดดตามขึ้นไปก่อนจะควบคุมให้เรือเหาะทะยานไปยังหอคอยในพื้นที่ต้องห้ามเมืองหลิงฟง ทางด้านเฉินเซี่ยงในสภาวะล่องหนก็ลอบติดตามไปอย่างระมัดระวังเพื่อไม่ให้ผู้พิทักษ์หมื่นพิษรับรู้การมีอยู่ของตัวเขา ผิวเผินราชันวันแสดงออกอย่างสงบนิ่งแต่ทว่าจิตใจของมันเต้นระทึกด้วยอาการประหม่า ราชันวันควบคุมเรือเหาะเข้าถึงพื้นที่ต้องห้ามจากนั้นมันก็เดินนำผู้พิทักษ์หมื่นพิษเดินไปในหอคอยโดยที่อีกฝ่ายไม่ได้ค้นพบข้อพิรุธว่านี่คืออาวุโสหลิงตัวปลอม ทางด้านผู้ติดตามผู้พิทักษ์หมื่นพิษยังคงปักหลักอยู่ที่ลานจัตุรัสกลางเมืองหลิงฟงซึ่งท่าทีการแสดงออกของพวกมันค่อนข้างเย่อหยิ่งเป็นเพราะพวกมันคิดว่าตนเองมีสถานะสูงส่งกว่านิกายมหาปราชญ์ในเมืองหลิงฟง ต้องทราบด้วยว่าสาวกนิกายมหาปอนมีการแบ่งระดับชั้นขณะที่สาวกในเมืองหลิงฟงเป็นสาวระดับต่ำในขณะที่เฉินเซี่ยงลอบติดตามผู้พิทักษ์หมื่นพิษเข้าไปยังห้องโถงเขาก็พบว่ามันมีความแข็งแกร่งไม่ธรรมดาโดยเฉพาะ แง่มุมของสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่ค่อนข้างทรงพลัง แม้การเข้าสู่มหาดินแดนทั้งสิบได้จำกัดหลักฐานพลังของมัน แต่สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ถูกจำกัดไว้เฉินเซี่ยงพึมพำในใจสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของชายคนนี้แข็งแกร่งกว่าอาวุโสหลิงอย่างเห็นได้ชัดไม่รู้ว่าผู้พิทักษ์หมื่นพิษเป็นบุคคลที่ทรงพลังอันดับต้นๆของอาณาเขตชั้นเซียนหรือไม่ แม้ผู้พิทักษ์หมื่นพิษมีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังแต่มันไม่สร้างความหวาดหวั่นให้กับเฉินเซี่ยงเพราะเขามีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ทรงพลังยิ่งกว่า นอกจากนี้เฉินเซี่ยงยังมีความเชี่ยวชาญในด้านสารพิษ ดังนั้นเขาจึงมั่นใจว่าฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถใช้สารพิษเล่นงานเข้าได้ ผู้พิทักษ์หมื่นพิษมีการระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีเนื่องจากมันไม่ไว้ใจอาวุโสหลิงสักเท่าไรนัก เป็นเพราะการที่อาวุโสหลิงสามารถขับไล่อสุรกายหยวนหลงไปจากเมืองหลิงฟงได้โดยง่ายถือเป็นข้อพิรุธที่ชวนสงสัยยิ่งนัก ผู้พิทักษ์หมื่นพิษคิดว่าการขับไล่อสุรกายหยวนหลงไม่ใช่เรื่องที่ทำกันได้ง่ายๆและที่สำคัญอาวุโสหลิงยังมีเม็ดยาต้านพิษเสียอย่างนั้น จากองค์ความรู้เกี่ยวกับสารพิษผู้พิทักษ์หมื่นพิษคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่อาวุโสหลิงจะมีเม็ดยาต้านพิษอสุรกายหยวนหลงดังนั้นมันจึงมาที่เมืองหลิงฟงเพื่อตรวจสอบเรื่องนี้ให้แน่ชัด การล่าสังหารผู้คนในมหาดินแดนทั้งสิบมีความสำคัญต่อนิกายมหาปราชญ์นอกจากนี้นิกายมหาปราชญ์ยังได้ลงทุนกับเมืองหลิงฟงไปไม่น้อยและหากแผนการทุกอย่างลุล่วงตามที่กำหนดเอาไว้นิกายมหาปราชญ์จะมีข้อได้เปรียบอย่างใหญ่หลวง ด้วยเหตุนี้กลุ่มห้าผู้พิทักษ์จึงไม่ต้องการให้เกิดความผิดพลาดและเป็นผู้พิทักษ์หมื่นพิษที่อาสาควบคุมเมืองหลิงฟง เฉินเซี่ยงสามารถรับรู้ถึงสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของผู้พิทักษ์หมื่นพิษได้อย่างชัดเจน และเมื่อรู้ว่าฝ่ายตรงข้ามระมัดระวังตัวเป็นอย่างดีเขาก็คิดว่าจะต้องลงมือให้รัดกุมยิ่งกว่า ผ่านไปไม่นานราชันวันและผู้พิทักษ์หมื่นพิษก็มาถึงห้องโถงในหอคอย หลังจากเข้ามาในห้องโถงผู้พิทักษ์หมื่นพิษก็กล่าวขึ้นทันทีว่าอธิบายเรื่องเม็ดยาต้านพิษอสุรกายหยวนหลงมาโดยละเอียด ไม่รู้ว่าท่านเข้าใจถึงสถานการณ์ของเมืองหลิงฟงดีแล้วหรือไม่ เอาเป็นว่าข้าจะเริ่มอธิบายเกี่ยวกับเมืองหลิง ราชันวันราชันวันกล่าวไม่ทันจบประโยคอีกฝ่ายก็กล่าวขัดจังหวะว่าถ้าเช่นนั้นก็รีบๆพูดมาอย่าให้มันยืดยาวเกินไปนัก ดูเหมือนผู้พิทักษ์หมื่นพิษจะเป็นคนใจร้อนและไม่มีความอดทนสักเท่าใด ราชันวันพยักหน้าเมืองหลิงฟงแห่งนี้สร้างขึ้นในพื้นที่อาณาจักรเทียนเหิงตลอดมาพวกเรามีการออกสำรวจสิ่งต่างจนกระทั่งได้พบสิ่งน่าสนใจในขุนเขาฝูหลงทางทิศเหนือของอาณาจักรอย่างไรก็ตามพื้นที่ดังกล่าวมีความอันตรายอย่างยิ่ง แล้วเจ้าได้รับเม็ดยาต้านพิษอสุรกายมาได้อย่างไร ผู้พิทักษ์หมื่นพิษเร่งเร้า คนของข้าได้รับเม็ดยาต้านพิษอสุรกายหยวนหลงมาจากที่นั่น ราชันวันกล่าวที่สำคัญภายในขุนเขาฝูหลงยังมีกระบี่มังกันครามเพชฌฆาต ก่อนหน้านี้ข้าอ่านรายงานของเจ้ามันระบุว่าที่นี่มีไข่วิหกเพลิงไม่ใช่หรือ เมื่อได้ยินเรื่องกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตผู้พิทักษ์หมื่นพิษก็มีท่าทีให้ความสนใจเป็นพิเศษ ใช่แล้วแต่ไข่วิหกเพลิงอยู่ในสุสานจักรพรรดิ ราชันวันกล่าวท่านผู้พิทักษ์ขอท่านอย่าได้ประเมินมหาดินแดนทั้งสิบต่ำไปสุสานจักรพรรดิก่อตั้งขึ้นมาด้วยความช่วยเหลือของขุมกำลังนอกนภาพวกมันเป็นกลุ่มคนที่ทรงพลังอย่างยิ่ง เรื่องสุสานจักรพรรดิเอาไว้คุยกันภายหลังผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวเกี่ยวกับกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตถือเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือหรือไม่ เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถืออย่างยิ่ง ราชันวันกล่าวพร้อมกับนำมุกของเฉินเซี่ยงออกมายื่นส่ง หลังจากผู้พิทักษ์หมื่นพิษได้รับมุกจากราชันวันสีหน้าของมันจึงต้องเปลี่ยนแปลงไป อำนาจพลังนี้ช่างทรงพลังยิ่งนัก ผู้พิทักษ์หมื่นพิษหรี่ตาแคบเป็นดั่งที่ตำนานกล่าวไว้ไม่มีผิดเพียงกลิ่นอายพลังก็สร้างความกดดันอย่างหนักหน่วง เมื่อยืนยันได้ว่ามุกดวงนั้นมีกลิ่นอายพลังแห่งกระบี่มังกรามเพชฌฆาตผู้พิทักษ์หมื่นพิษก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง เม็ดยาต้านพิษอสุรกายหยวนหลงถูกค้นพบจากถ้ำในขุนเขาฝูหลงกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตก็อยู่ที่นั่นแต่พวกเราไม่สามารถนำเล่มกระบี่ออกมาได้ ราชันวันกล่าวข้าไม่รู้ว่าใครเป็นผู้สกัดกลั่นเม็ดยาต้านพิษแต่คาดเดาว่าอสุรกายหยวนหลงอาจคุกคามผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาและใครคนนั้นจึงได้สกัดกลั่นเม็ดยาต้านพิษขึ้นมา มีความเป็นได้ในอาณาเขตชั้นเซียนเผ่าพันธุ์หยวนหลงต้องการได้รับกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตมากกว่าใครเพราะกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตคือภัยคุกคามที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกมันผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวไม่แปลกใจว่าทำไมพวกมันถึงบุกมาที่นี่ที่แท้ก็เป็นเพราะพวกมันกำลังค้นหากระบี่มังกรครามเพชฌฆาต ยามนี้ท่าทีของผู้พิทักษ์หมื่นพิษดูค่อนข้างสงบนิ่งแต่เสียงของมันสั่นเครือบ่งบอกถึงอาการตื่นเต้น เป็นเพราะมันยืนยันได้แล้วว่ากระบี่มังกันครามเพชฌฆาตอยู่ที่ไม่ไกลและตราบใดที่ได้รับการเก็บเกี่ยวมันก็จะกลายเป็นผู้ไร้เทียมทานในอาณาเขตชั้นเซียน แม้ปัจจุบันมันจะเป็นหนึ่งในห้าผู้พิทักษ์นิกายมหาปราชญ์แต่มันก็ไม่ได้มีสถานะสูงสุดอย่างไรก็ตามมันคิดว่าหากได้ครอบครองกระบี่มากระคามคอนผู้พิทักษ์คนอื่นๆก็จะต้องก้มหัวให้แก่มันอย่างแน่นอน พาข้าไปที่ขุนเขาลูกนั้น ผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าว แต่สถานที่นั้นไม่สามารถเข้าไปได้ง่ายๆอีกทั้งด้านในยังมีอันตรายราชันวันกล่าวอ้ำอึ้ง เจ้าไม่มั่นใจในความแข็งแกร่งของข้าหรอกหรือ ผู้พิทักษ์หมื่นพิษแสยะยิ้มมุมปากภายในมหาดินแดนทั้งสิบไม่มีผู้ใดสามารถทัดเทียมข้าได้ สัมผัสศักดิ์สิทธิ์ของข้าคืออำนาจพลังที่ไร้เทียมทานทีนี้เจ้าคิดว่ายังมีสิ่งใดต้องหวาดกลัวอีกหรือไม่ เข้าใจแล้ว ราชันวันพยักหน้าทว่าในใจมันกำลังดูหมิ่นผู้พิทักษ์หมื่นพิษเนื่องจากเฉินเซี่ยงคือผู้มีสัมผัสศักดิ์สิทธิ์ไร้เทียมทานที่แท้จริง ผู้พิทักษ์หมื่นพิษใจร้อนจนไม่สามารถรอได้ มันนำอุปกรณ์เวทห่อเหินของตนออกมาแล้วจึงบอกให้ราชันวันขึ้นไปนั่งบนอุปกรณ์ห่อเหินของมัน เมื่อเห็นว่าปลาฮุบเหยื่อเข้าให้แล้วเฉินเซี่ยงก็รีบล่วงหน้าไปยังขุนเขาฝูหลงทันที ขุนเขาฝูหลงมีขนาดกว้างใหญ่ด้านในมีถ้ำโบราณจำนวนมากซึ่งทั้งหมดเป็นถ้ำที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ เฉินเซี่ยงเลือกถ้ำแห่งหนึ่งเขาเข้าไปส่วนลึกสุดของถ้ำแล้วจึงนำกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตปักลงพื้นก่อนจะจัดวางข่ายพลังปิดปากถ้ำเอาไว้ เมื่อจัดแจงสิ่งต่างๆเสร็จสรรพเฉินเซี่ยงก็ได้ใช้ตระหยกสื่อสารติดต่อไปยังราชันวัน ราชันวันไม่ได้กลัวเกรงสิ่งใดเพราะมันคิดว่าตราบใดที่พาผู้พิทักษ์หมื่นพิษไปพบกับเฉินเซี่ยงก็จะไม่มีปัญหาใดเกิดขึ้นกับตัวมัน เฉินเซี่ยงหยิบหน้ากากมาสวมใส่และนั่งรอการมาของผู้พิทักษ์หมื่นพิษด้วยท่าทีผ่อนคลาย ไม่ผิดแน่ กลิ่นอายพลังของกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวด้วยสีหน้าตื่นเต้นยามนี้มันยืนยันได้ว่ากระบี่มังกันครามเพชฌฆาตอยู่ในถ้ำเบื้องหน้าจริงๆท่านผู้พิทักษ์พวกเราจำเป็นต้องระวังตัวข้างในสมควรมีผู้เชี่ยวชาญวิธีปรุงยาที่ทรงพลังมิฉะนั้นมันจะไม่มีเม็ดยาต้านพิษอสุรกายหยวนหลงราชันวันแซงเตือนอย่างหวังดี ต่อให้มันทรงพลังศักดิ์เพียงใดแต่จะไม่เกินกว่าตัวข้าอย่างแน่นอน ผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวอย่างมั่นใจว่าแล้วมันก็เดินตรงเข้าไปหน้าปากถ้ำก่อนจะเริ่มการทำลายม่านพลังที่ปิดกั้น ราชันวันเห็นเช่นนั้นก็รีบถอยออกมาซ่อนตัวอยู่ห่างๆยามนี้เฉินเซี่ยงได้จัดเตรียมเม็ดยาพิษหยวนหลงและกำลังรอให้ผู้พิทักษ์หมื่นพิษเดินเข้ามาในถ้ำเมื่อเห็นผู้พิทักษ์หมื่นพิษก้าวเข้ามาด้านในเฉินเซี่ยงก็ปลดปล่อยหมอกพิษทันทีแต่แล้วเขาก็ต้องประหลาดใจเนื่องจากฝ่ายตรงข้ามเดินฝ่าหมอกพิษเข้ามาอย่างไม่ได้กลัวเกรง หมอกพิษนี้เป็นสารพิษจากอสุรกายหยวนหลง ดูเหมือนเจ้าจะสามารถควบคุมอสุรกายหยวนหลงได้ผู้พิทักษ์หมื่นพิษกล่าวเย้ยหยันแม้เจ้าจะครอบครองกระบี่มังกันครามเพชฌฆาตแต่เจ้าไม่มีทางต้านทานข้าได้ ฉะนั้นส่งกระบี่มาให้ข้าเสีย
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ